หยุดคิดถึงผู้ชายที่ทิ้งคุณแค่ทำสิ่งนี้ ข้อ 1 เขาไม่เคยพาคุณไปเดทเลย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่สาวๆคิดถึงผู้ชายที่ทิ้งคุณไปคิดถึงมาก ดูรูปเขาดูข้อความเขาร้องไห้คิดถึงกระวนกระวายใจนะคะ การคิดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่การที่คุณคิดถึงคนที่เขาไม่เห็นความสำคัญของคุณเนี่ยมันสูญเปล่านะคะ เขาไม่เคยพาคุณเนี่ยไปกินข้าวข้างนอกบ้านเลย เขาไม่เคยพาคุณไปเจอพ่อแม่เขาเลย เขาไม่เคยพาคุณออกไปโลกกว้างไปเจอเพื่อนฝูงเขาเลย เขาเก็บคุณไว้ในเงามืดแล้วสาวๆเนี่ยจะคิดถึงเขาให้ เปลืองเวลาทำไมคะ ดังนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณปิ๊งแวบคิดถึงคนคนนี้ขึ้นมา ให้คุณเนี่ยคิดว่า เอ้ย เขาไม่เห็นความสำคัญของฉัน เขาไม่เคยพาฉันไปเที่ยวเลย ไม่เคยพาฉันไปไหนเลย คนที่ไม่เห็นความสำคัญเนี่ยหมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณนั่นเอง ดังนั้นหยุดคิดถึงได้แล้ว คิดถึงตัวเองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดค่ะ ข้อ 2 วันสำคัญไม่เคยมีของขวัญให้เลยนะคะ การที่เราคิดถึงผู้ชายที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของเราเลย วันสำคัญอะไรก็ตาม ไม่เคยมีของขวัญให้เลย วันเกิด วันปีใหม่ วันคริสต์มาสอะไรก็ตาม ไม่เคยมีของขวัญ วันวาเลนไทน์ไม่เคยมีดอกไม้ให้เลย การที่ คนสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันนะคะ ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ที่จะต้องให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ คุณให้เขา เขาให้คุณอาจจะไม่ใช่เป็นของขวัญที่แพงมากมาย แต่ก็ต้องให้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ให้แต่เพียงฝ่ายเดียว เขาไม่เคยให้คุณเลย ดอกกุหลาบสักช่อเนี่ยก็ไม่มีเลย ดังนั้นคุณจะไปคิดถึงเขาทำไมให้เปลืองเวลาชีวิตคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สาวๆเริ่มคิดถึงคนคนนี้ เริ่มแบบว่านั่งซึมคิดถึงเขาดูภาพเขาดูข้อความเขา ให้คุณเนี่ย เริ่มคิดนะคะว่าเอ้ยไม่เคยให้ความสำคัญฉันเลย ไม่มีดอกไม้ไม่มีของขวัญให้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดได้แบบนี้ คุณจะเลิกคิดถึงผู้ชายคนนี้โดยทันทีนะคะ ดังนั้นแล้วใครที่ไม่เห็นความสำคัญของเรา เราก็ไม่เห็นความสำคัญของเขาเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 3 การเอาใจใส่ของเขาไม่สามารถให้คุณได้ คนที่รักกันนะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่กันนะคะ อาจจะไม่ได้มาหากันทุกวัน แต่ต้องดูแลเอาใจใส่ อย่างเช่น ถามไถ่ว่า เอ้ย เธอเป็นยังไงบ้าง เธอเหนื่อยไหม งานเธอมีปัญหาไหม เธอ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ เธอไปกับใครบ้าง เธอไปกับเพื่อนหรือเปล่า การดูแลเอาใจใส่เนี่ย หมายความว่าเขารักคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่สามารถให้การดูแลเอาใจใส่คุณได้ แล้วคุณจะไปคิดถึงเขาทำไมคะ คิดถึงคนแบบนี้ก็เปลืองเวลาชีวิตเสียเวลาเปล่าๆ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่สาวๆเนี่ยเริ่มคิดถึงคนคนนี้ ให้คุณคิดซะว่า เอ้ย ไม่เคยดูแลเอาใจใส่ฉันเลย ไม่เคยเป็นห่วงเป็นใยฉันเลย ไม่เคย ให้เวลาฉันเลยไม่เคยให้ความสำคัญกับฉันเลยนะคะ ดังนั้นแล้วสาวๆต้องเลือกตัวเองก่อนโฟกัสตัวเองก่อนทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คุณเนี่ยมีความสุขทำยังไงก็ได้ให้คุณหยุดคิดถึงคนคนนั้นนะคะ การที่เรารักใครสักคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่เราควรได้รับความรักตอบกลับด้วย เราควรได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วย เราควรได้รับการที่เราเนี่ยเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาด้วย ดังนั้นแล้ว เมื่อเขาทิ้งคุณไป ไม่ควรที่จะคิดถึงเขาอีกต่อไป คิดถึงตัวเอง คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงคนที่รักเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ